ขอความเจริญในทางคุณงามความดีจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน อย่าเอาต้นกล้วยมาทำเสา ปริศนาธรรมนำเป็นข้อคิดกับชีวิตของคน จะสู่ของความร่วงโรยหรือสู่ของความรุ่งเรือง ก็ต้องอาศัยการคบคนเป็นเหตุ สมตามพระพุทธภาษิตว่า อเสวนาจะพาลานัง ปัณฑิตานันจะเสวนา การไม่คบคนพาล การคบแต่บัณฑิต เอตัมมังคลมุตตมัง นี่เป็นมงคลอันสูงสุด เป็นความเจริญอันสูงสุด คือการเว้นคบคนพาล การคบแต่บัณฑิต ต้นกล้วยสอนคน ต้นกล้วยไม่มีแก่น ไม่สามารถนำมาเป็นเสาเรือนได้ ฉันใดก็เช่นเดียวกัน ต้นกล้วยเปรียบเหมือนคนพาล การคบคนพาล ไม่สามารถนำสู่ของความรุ่งเรืองได้ มีแต่ความร่วงโรยของบุคคลนั้นที่คบกับคนพาล คนพาลมักคิดพูดทำไปในลักษณะที่เป็นฝ่ายไม่ดี นำตนให้เดือดร้อนและผู้อื่นเดือดร้อนไปด้วย แต่การคบบัณฑิต การพูด การคิดและการทำ นำสู่แต่ผลดี ยังตนให้เจริญและยังผู้อื่นให้เจริญด้วย การที่เราได้รู้เส้นทางของชีวิต ก็อยู่ที่การคบคนเป็นสาเหตุ การคบคนเป็นพื้นฐานที่นำสู่ของความเจริญและความเสื่อมแล้ว เหตุนั้นผู้มีปัญญาพึงรู้ว่าคนพาลเป็นลักษณะอย่างไร บัณฑิตเป็นลักษณะอย่างไร โดยเฉพาะว่า บุคคลใดรู้เส้นทางของบุคคลผู้ชี้ทาง แนะนำบอกกล่าวตักเตือน ชี้ทางโทษบอกทางถูก ประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์อย่างถูกต้องก็ควรคบกับบุคคลเช่นนั้น เพราะถ้าเมื่อคบแล้วความเจริญฝ่ายเดียว สมตามพระพุทธภาษิตว่านิทีนังวะปวัตตรัง ยังปัสเสวจทัสสินัง นิไควาทิง เมธาวิง ตาทิสังปันติตังพเช ตาทิสังปัชฌมนัสสะ สยโยโหตินะปาปิโย บุคคลพึงเห็นผู้มีปัญญามักชี้โทษห้ามปราม เปรียบเหมือนผู้บอกขุมทรัพย์ให้ พึงคบกับบัณฑิตเช่นนั้น เพราะเมื่อคบอยู่ย่อมมีแต่ความ เจริญไม่มีความเสื่อมเลย นั่นต้นกล้วยสอนคน ไม่มีแก่นไม่มีสาระเปรียบเหมือนคนพาลคบแล้วไม่มีประโยชน์ไม่มีสาระมีแต่โทษฝ่ายเดียว ต้นไม้ที่มีแก่นเปรียบเหมือนกับบัณฑิตยิ่งคบก็ได้ประโยชน์ ชี้ทางชี้โทษบวบุญคุณโทษประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์แล้วบุคคลนั้นก็มีแต่ ความเจริญ ทางกายและใจ เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม เจริญด้วยอายุลุร้อยปีเจริญด้วยสีบุญทรงนำกรรมกำหนดเจริญด้วยทรัพย์ทั่วทุกถิ่นกินไม่หมด เจริญด้วยยศหน้าที่ยิ่งทุกสิ่งล้ำ เจริญด้วยกำลังทางกายจิตไม่คิดละ เจริญด้วยวรรณะคุณแซ่ซองผิวผ่องงาม เจริญด้วยสุขทุกทิพาราตรียามเจริญด้วยธรรม คำสอนของบัณฑิต ชี้ทางบรรเทาทุกข์ชี้สุขเกษมสารชี้หนทางแห่งพระนิพพานให้พ้นโศก วิโยคภัย ขอทุกท่าน ที่ได้คบบัณฑิตขอให้ชีวิตมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองต่อไปในที่ทุกสถาน ในการทั้งปวงด้วยกันทุกท่านขอ เจริญในธรรม